รอฟังแถลงการณ์จากบอสบิ๊ก ว่าที่พระเอกโตเกียวลำซิ่งคือใคร หรือจะเป็นคนนี้ น้องชายครูจูนนี่ คนนี้เสียงดีไม่ธรรมดาจริงๆ
สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรักชาแนลค่ะ มื้อนี้นะคะ มีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตสู่พี่น้องได้ฟังกันคือเก่าค่ะพี่น้อง ล่าสุดนะคะ คุณครูจูนนี่ค่ะ ได้ไปทำการแสดงนะคะ รถแห่โตเกียวมิวสิกที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ซึ่งมีน้องชายครูจูนนี่ได้รับเชิญนะคะ ได้ขึ้นไปร้องเพลงบนรถแห่ค่ะทุกคน ซึ่งชาวเน็ตแล้วก็ FC แล้วก็แฟนเพลงนะคะ หน้ารถแห่นะคะ ก็ได้ถามขึ้นไปค่ะ บอกว่าเขาคนนี้คือใครนะคะ แม่นผู้ใดน้อที่มาร้องเพลงอยู่เทิงนี้นะคะเนาะ ทางครูจูนนี่ก็เลยบอกว่า เขาคือใคร รอฟังทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไลฟ์สด และแถลงการณ์แจ้งอีกทีค่ะทุกคน แม่นบ่น้อ แม่นว่าที่พระเอกโตเกียวลำซิ่งหรือเปล่าคะ เขาคนนี้คือใคร หรือจะเป็นคนนี้น้องชายครูจูนนี่นะคะ ซึ่งทางเพจค่ายโตเกียวมิวสิกค่ะ มีอัพคลิปวิดีโอนะคะ พร้อมแฮชแท็กนะคะ บอกว่าน้องชายครูจูนนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ คนนี้เสียงดีมากๆค่ะ พร้อมแนบคลิปวิดีโอนะคะ ที่ทำการแสดงร้องบนรถแห่ที่จังหวัดมหาสารคาม ซึ่ง FC แล้วก็ชาวเน็ตเห็นคลิปนี้ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆค่ะ ก่อนที่เราจะมาฟังคอมเมนต์ เราไปชมคลิปร้องเพลงของน้องครูจูนนี่กับครูจูนนี่พร้อมกันเลยค่ะ
ไปกับว่ายกมาเป็นสีใจวิใจว่าจังใดกับพ่อลูกผม รอบนี้ต้องขออภัยเพิ่นว่าหมอลำใหม่เกิดใหม่ใหม่กับไม่แท้ๆ เรียกเอาจากไฟมาสนองแม่เอ้ยนะครับ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไปนำแน่กันละกันครับ ฝากนะครับ ซอยโยซอยสู้ไปนำแน่สำหรับลูกหลานโตเกียวมิวสิกนะครับ
ค่ะ ตอนรับพระเอกหนุ่มค่ะ
มนุษย์สวัสดีครับ
เป็นจังไดเนาะ
14 กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆ เมื่อยามคุณสั่นมันคงผ่อนคลาย เจ้าพี่น้องจ้า เย้ ใส่วันที่ มาใช้จำต้องชื่อใช้ได้เดือดไม่ละบางให้เสือยังเย็นบางครั้งเอานั่งคุยกันเคยเอาหัวมาตากละบางพิงเรียกรักน้ำจำได้เหลือบ่ลืมมีบอสาธุเด้อกันว่าละวันนั้นแม่ขันเมียหัวใจจะบ่ไปนางกุหลาบสีแดงมันทั้งว่าเดินไป ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายไม้จันทอยอสองปะได้ยี่สิล้นปะได้ยี่สิบวันละกำจันบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาวันไหนจะได้จะลดลงพื้นดิน ไม่สิ่งที่มีละขอคอยต่อไปมาสิ่งกันจีก็กันแม้มันจะไว้ให้สิ่งออกมา กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนก็จำเจ้าจงคืนมา คืนมาบ้านยันสันวันเก่าขมิ้นนั่นเจอให้ขึ้นเจ้าอย่ารอให้ขึ้นพอละคนส่งเดินนางให้ขึ้นพอคนส่งเดินนางกันจะมังไม่ใจให้ส่งคืนเดือนนอ ให้ส่งคืนเดือนนางนอ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวอำเภอเมืองจังหวัดสารคามนะครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งไลฟ์สดน้ำแน่กันละกันเด้อ เสียงปรบมือสดๆเป็นกำลังใจจักหน่อยกันละกันครับนะครับ
ซี่แกมบอมา
ซีเมนมาเที่ยงครับมื้อนี้
ว้า
<laughs> น้องซีเมนสวัสดีพี่น้องครับนะครับมื้อนี้น้องซีแกมป่วยเสน่ห์ก็เลยมาทำหน้าที่แทนนะครับก็เลยส่งน้องซีเมนมาเสน่ห์นะครับ
เออ โอ้เอาซีเมนต์มาค่ะ
<laughs> ครับผม
นะคะเป็นจังไดพี่น้องเป็นตะพิจารณาไปทั้งหน้าบอกค่ะ ฮะ
ขอบพระคุณครับขอบคุณแม่แม่พี่พี่
เพิ่นขึ้นยกตั้งแต่นิ้วโป้ให้เฮาเถอะ
FC โตเกียวมิวสิก
ฮะ เขาคือใคร
เขาคือใคร
อ๋อ เดี๋ยว รอบอสเป็นผู้ประกาศได้ไหมคะ อันนี้เอามาให้ชิมล่างเบิงซะก่อน
ครับ
นะคะเดี๋ยวรอฟังไลฟ์จากบอสนะคะจากบอสบิ๊ก โอ้อุตส่าห์ตามมาถึง
อุตส่าห์ตามมาจนถึง
มหาสารคาม
มหาสารคาม ครับ
นะคะขอบคุณคุณแม่นะคะที่เมตตา
ค่ะท่านผู้ฟังได้รับชมคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นจังใดค่ะเสียงม่วนบ่เป็นตาได้มาเป็นพระเอกหมอลำโตเกียวลำซิ่งไหมคะ หลังจากที่โตเกียวมิวสิกนะคะโพสต์ลงไปเรามาฟังคอมเมนต์กันดีกว่าค่ะทุกคน หลังจากที่ค่ายเพลงโตเกียวโพสต์คลิปนะคะ น้องครูจูนนี่ก็ได้มาคอมเมนต์บอกว่า ขอบพระคุณโอกาสจากบอสบิ๊กบอสเฟมดานิก ผู้จัดการโบ๊ทที่ให้ผมมาร่วมงานในครั้งนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจให้หมอรำน้อยคนนี้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นมีชาวเน็ตมาคอมเมนต์ต่อบอกว่า อย่ากักไว้ร้องเพลงปล่อยออกมาจ้า เสียงดีอยู่แล้ว แต่มันบ่สุด ปล่อยออกมามีของดีอยู่แล้ว ฝันใกล้เป็นจริงแล้วพี่ปลื้มใจนำเด สมเชียร์ สมฮัก สมแพงทั้งสองคนจ้า นี่ละฝ่ายชายจ้า บ่ต้องออดิชั่นแล้ว ลำซิ่งโตเกียวน้ำอูนน้องชายครูจูน แม่นจ้า บิ๊กคงคิดไว้แล้วนะ จะเอาน้องชายมาเป็นหมอลำฝ่ายชายคู่กับครูจูนนี่ลำซิ่งเร็วๆ นี้จ้า บุคลิกท่าทางคล้ายๆ คุณดิว ใช่ค่ะ แม่เห็นครั้งแรกตกใจนึกว่าคุณดิวขึ้นเวที ใช่ค่ะ แวบแรกนึกว่าพี่ดิว ทุกคนมองเผินๆ นะคะทุกคน พอมองไปก็คล้ายคุณดิวธีรพัฒน์จริงๆ นะคะทุกคน เรามาฟังคอมเมนต์ต่อนะคะ เดินสายแพ็คคู่เลยจ้า ลำซิ่งโตเกียวมิวสิก เก่งทั้งพี่ทั้งน้องเลยค่ะ คนนี้เลยจ้ะบอส พร้อมใช้งานคู่กับครูจูนเก่งทั้งสองคนปังๆ ค่ะ น้องชายครูจูนนี่เก่งมากค่ะ เสียงดีมาก ขอให้ได้มาอยู่โตเกียวมิวสิกนะคะ รอชมผลงานค่ะ ป๊าด งัวงามคู่ สองพี่น้องเสียงดีจบครบเครื่อง หมอลำฝ่ายหญิงกับฝ่ายชายสุดยอดมากเลยค่ะ ค่ะทุกคน พอหลังจากที่ค่ายโตเกียวมิวสิกลงคลิปนี้นะคะ หลังจากที่ครูจูนแล้วก็น้องชายนะคะ ขึ้นเวทีรถแห่ค่ะ ร้องเพลงคู่กันที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ FC ทุกคนต่างเชียร์บอสค่ะว่านี่แหละคือว่าที่พระเอกโตเกียวลำซิ่งว่าซั่น แต่ก็ต้องรอฟังทางบอสบิ๊กไลฟ์สดแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ นี่แหละค่ะ อุ้มก็นำข่าวอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับค่ายโตเกียวมิวสิกมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันค่ะ ใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้สามารถคอมเมนต์ลงในใต้คลิปได้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดตามช่องอุ้มยอดรักชาแนล ฝากกดตามด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนค่ะทุกคน คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอุ้มยอดรักนะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ